ระหว่างทางนะคะ เราก็มาแวะเมืองซานคริสโตบอลนี่คือโบสถ์ประจำเมืองค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ คนขับรถเนี่ยพาเรามาที่นี่ เป็นเหมือนแบบ หมู่บ้านเก่าๆโบราณโบราณนะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะ ก็เลยลดความกลัวลงไปได้บ้างนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยภายนอกนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวก็น่ากลัวอยู่ครับ
ตอนนี้นะคะคุณอารัมนะคะกำลังช่วยเตรียมอาหารนะคะ ก็เขาก็เตรียมมานะทุกอย่างโต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างเลย แล้วสังเกตว่าเขาก็จะใส่ถุงมือแล้วก็ผ้าปิดปากด้วยเพื่อความสะอาดนะคะ นี่ก็เป็นอาหารของเรานะคะ Can I open? Can I open? นี่ก็เป็นผักนะคะ อันนี้เป็นกินัวนะคะ เป็นอาหารประจำของที่นี่นะคะ
คนสวยจากที่ Salt Flat มาที่ทะเลทรายนะครับ อยู่ที่ Bolivia กันอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 4,000 กว่าเมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะครับ ผมคิดว่าสมัยก่อนแถวนี้คงจะเป็นใต้ท้องทะเลมาก่อน เพราะว่ามีหินเยอะแยะกองเรียงรายไปหมด
นี่นะคะเราก็มาถึง Black Lagoon Laguna Negra นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อยู่หลังเขาอเลเก Volcano นะคะ หลังภูเขาไฟ
ตอนนี้เรามาถึงที่กันยาป้า ไอซ์แลนด์แล้วนะครับ เพื่อมาดูนกฟลามิงโก้กัน เต็มทะเลสาบเลย
Hotel Los Flamingos.
วันนี้เราดินเนอร์หรูหรามากใต้แสงเทียน
พี่ก้าวสั่งเนื้อลามะไปแล้วเมี่ยวกินไก่เหมือนเดิม
เราจะโรแมนติกกันไปถึงไหนแล้วนี่
โรแมนติกกัน5คนเนี่ย
นะ
First in your language. First in your
ชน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 
Chon, chon, chon.
โอเค I ชน
Cheers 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 cheers
Cheers. Cheers. Okay.
แล้วสเปนสเปนสเปน
Spanish
Spanish Spanish
Salud.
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 Salud salud salud
Salud. Salud.
เอ๊ะ salud เอ๊ะ
Japanese.
ชื่อคุณคุณนะเนี่ย
Kampe.
กัมเปกัมเป
Kampe.
วันนี้เราจะกินฟลามิงโก้กันนะครับ
Hola, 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 hola.
โดนกินโดนกินโดน
¿Cómo estás?
¿Cómo estás?
กินแน่โดนกินแน่
Eat me, eat me.
ชิมเนื้อฟลามิงโก้หน่อยดิว่าเป็นยังไงบ้าง
Okay, I open it.
Open the flamingo.
โอ้โหเนื้อฟลามิงโก้ ยอด delicious นี่ลองกินดูสิ
เอาไปกินก่อนเลยนะ
นี่เป็นเนื้อลามะนะครับ
Pepper. And
วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้เที่ยวจนเพลินแต่วันนี้สวยมากเราได้มาเจอเจ้าฟลามิงโก้ที่อยากเจอแล้วที่ Lake Hedionda ประเทศ Bolivia นะคะต้องเบาๆนะเดี๋ยวมันบินไปอยู่ข้างหลังนั่นนะ น่ารักมากเลยอะดีใจอะ
ไหนทำท่านกหน่อยแล้ว อ้าวพอดีเลยป้ายห้องน้ำนกจะไปห้องน้ำเหรอ เอ๊ะโรงแรมที่เราพักอยู่ไหนเนี่ย
ห้องที่เราพักก็เห็นพอดีห้องเมี่ยวเห็นพอดีเลย เปิดมาเห็น lake สวยมาก กลับมาแล้ว Lake Hedionda จากด้านบนสวยมาก
ตอนนี้เราขับรถมาอยู่บนภูเขานะครับก็ผ่านทะเลทรายเห็นภูเขาคล้ายๆกับภูเขาเจ็ดสีที่เปรูเลยก็ให้ช่างภาพเนี่ยเขาจอดรถมาเพื่อจะได้ลงมาถ่ายภาพกันนะครับ สวยมากนะครับเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากเลย
คือ Stone Tree ใหญ่มากดูดิ
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
เป็นรูปต้นไม้อันนี้เป็นรูปต้นไม้ แล้วอันอื่นอีกเยอะมากอันที่สูงที่สุดนะ สูงถึง7 เมตรเลยอันนี้สูงที่สุดไม่รู้เหมือนกัน
ก้อนไหน ก็น่าจะก้อนข้างหน้านั่นแหละ แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ก็มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เหรอ
สวยมากเลยนะ
ไม่เหมือนที่สโตนเฮงใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหมือนเลย
สงสัยชาวอินคามาใส่ไหมเนี่ย
มาพี่ก้าว
ตอนนี้เรากำลังจะเสียตังค์คนละ 150 Bolivia นะครับ เพื่อผ่านเข้าไปในเขตป่าสงวนของ Bolivia นะครับ เพื่อจะไปดูทะเลสาบสามสี เลิกงามยามดีนะครับ วันนี้เราก็ อยู่ที่นี่ laguna colorada ที่มันแปลว่า ทะเลสาบหลายๆสี ลองดูสิครับ มันมีทั้งสีแดง สีเขียว สีขาว สีม่วง สีเหลือง สี มีทุกสีเลย ครบทุกสี แต่ผมอยากจะบอกเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมนกฟลามิงโก้เนี่ย มันถึงเป็นสีชมพู
ทำไมอ่ะ
เพราะสมัยก่อนจริงมันเป็นตัวสีขาว แล้วมันก็มาชุบสีที่นี่เนี่ย ดูดิ เนี่ยสีชมพู
ใช่หรอ
เนี่ยแหละ มาชุบสีที่นี่เหมือนการย้อมสี
ใช่หรอ
ใช่ดี
อ้าวแล้วถ้ามันไม่ไปดิฟสีฟ้ามันก็เป็นฟลามิงโก้สีฟ้า
เอาก็เห็นไหมล่ะตรงปากมันเป็นสีฟ้า เพราะมันเอาปากจุ่มลงดิน
มีสาระมีสาระ
ส่วนตัวมันก็กุ๊ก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 ลงไปในน้ำมันก็เป็นสีชมพู
นี่ไม่เหมือนฟลามิงโก้นี่เหมือนนกกระจอกเทศยักษ์
โอเคครับ เราไปลุยที่อื่นกันต่อ
ไป
กู้
ลายมากเลยไม่เอาอ่ะ เอาอ่ะ
ฟลามิงโก้ไง
นอนฟลามิงโก้เหรอ Really? เราก็นั่งรถมาเรื่อยก็เจอแล้ว Laguna Verde หรือว่า Green Lagoon นะคะ ใหญ่มากสวยมาก
Hello. Hi, Susan.
I have to say สวัสดีค่ะ alright? Because everybody say hi.
Bueno, nos preparamos para almorzar. Les voy a hablar en español.
อันนี้คือ เพื่อนเราทั้งสองคนนะครับที่ Bolivia
Almuerzo de Bolivia.
ก็ พาเรามากินอาหารพื้นเมืองนะครับ
นี่คืออาหารกลางวันนะคะของ Bolivia นะคะ Almuerzo de Bolivia นะคะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวมาเอง
Pollo.
Pollo y jamón.
Atún.
Pollo y jamón.
Sí. Pollo, jamón.